นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีสหายธรรมช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่าน วันนี้เราจะมาเชิญชวนสหายธรรมทุกท่าน มากล่าวเล่าถึงประวัติ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามราชวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ที่แขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานคร วัดราชประดิษฐ์เป็นวัดที่มีขนาดเล็กมาก เนื้อที่มีเพียงสองไร่สองงานกับเก้าสิบแปดตารางวาเท่านั้น และได้รับพระราชทานกำหนดเขตที่ดินเพิ่ม จากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในเขตนอกมหาสีมา และอุปาจารวัดโดยมีอาณาเขต ทิศเหนือจรดพระราชวังสรานรม หรือกรมแผนที่ทหารในปัจจุบัน ทิศใต้จรดพระราชอุทยานสรานรม ทิศตะวันออกจรดซอยราชินีคลองหลอด ทิศตะวันตกจรดทำเนียบองคมนตรี วัดราชประดิษฐ์เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นตามธรรมเนียมประเพณีโบราณที่ว่า ราชธานีจะต้องมีวัดสำคัญประจำสามวัดคือ วัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ วัดราชประดิษฐาน จึงทรงสร้างขึ้นใหม่เพื่อให้ครบตามโบราณราชประเพณี และเพื่อพระอุทิศถวายแก่พระสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตนิกาย เพื่อที่พระองค์เองและเจ้านายข้าราชการที่จะไปทำบุญที่วัดฝ่ายธรรมยุตนิกาย ใกล้พระบรมมหาราชวังได้สะดวก วัดราชประดิษฐ์จึงเป็นวัดฝ่ายธรรมยุตนิกายวัดแรกที่สร้างขึ้นเพื่อพระสงฆ์ในนิกายนี้ เพราะวัดอื่นๆของฝ่ายธรรมยุตเป็นวัดที่แปลงมาจากวัดของมหานิกาย และด้วยเหตุนี้เองวัดแห่งนี้จึงได้รับการยกให้เป็นวัดประจำรัชกาลที่สี่ ถึงแม้ว่าวัดแห่งนี้จะมีพื้นที่เพียงเล็กน้อย แต่ภายในพระอารามนี้ก็ประกอบไปด้วยปูชนียวัตถุ ปูชนียสถานมากมาย เช่น พระวิหารหลวง พระปราสาทเจดีย์ หรือพระเจดีย์ที่ประกบและฉลุด้วยหินอ่อน ปราสาทพระจอม ปราสาทพระไตรปิฎก ปรางขอม และพระที่นั่งทรงธรรม หรือศาลาการประเรียนที่เป็นที่ตั้งธรรมาสน์ยอดมงกุฎ และในพระวิหารหลวงของวัดก็เป็นที่สถิตของพระประธาน พระพุทธสิหิงค์ปฏิมากร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้จำลองจากพระพุทธสิหิงค์องค์จริง ที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ พระชินสีน้อย พระศรีศาสดาน้อย พระพุทธชินราชน้อย พระพุทธสิหิงค์น้อย และพระนิรันตรายหนึ่งในสิบแปดองค์ที่รัชกาลที่ห้าพระราชทาน ประวัติ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม สร้างขึ้นในที่ดินซึ่งเดิมเคยเป็นสวนกาแฟหลวง สมัยรัชกาลที่สาม และเป็นโรงเรือนที่อยู่อาศัยของข้าราชการในรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงขอซื้อที่เพื่อสร้างวัดธรรมยุตนิกาย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด เพื่อสำหรับเจ้านายข้าราชการฝ่ายหน้าฝ่ายในได้บำเพ็ญกุศลสะดวกขึ้น เพราะใกล้พระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่า วัดราชประดิษฐ์สถิตธรรมยุตการาม เมื่อสร้างเสร็จแล้วได้เปลี่ยนเป็นวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม เพื่อให้เหมาะสมกับเป็นที่ประดิษฐานหลักศิลา ซึ่งมีสีมามีจารึกคาถาบาลีและภาษาไทย ซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์รวมสิบหลัก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ปรากฏเรื่องประกาศให้เรียกนามวัดราชประดิษฐ์ให้ถูก เพราะมีผู้เรียกวัดราชบัณฑิตบ้าง วัดทรงประดิษฐ์บ้าง ไม่ถูกต้องกับที่พระราชทานนามไว้ จึงทรงกำชับว่าให้เรียกชื่อวัดว่า วัดราชประดิษฐ์หรือวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม หลังจากทรงสร้างเสร็จแล้ว ได้ทรงอาราธนา พระศาสนโสพล หรือสามเณรสา ผู้สอบปริญญาธรรมเก้าประโยคได้ขณะเป็นสามเณร เป็นสามเณรนาคหลวงสายปริญญาธรรมรูปแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ จากวัดบวรนิเวศราชวรมหาวิหาร มาเป็นเจ้าอาวาส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด ปีฉลู ทรงกระทำการสมโภชทั้งเจ้าอาวาสและวัดใหม่เป็นเวลาสามวัน ในพระวิหารหลวง มีจิตรกรรมฝาผนัง เกี่ยวกับพระราชพิธี สิบสอง เดือน ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้วาดไว้ มีสถาปัตยกรรมที่น่าชม เช่น ปราสาทเจดีย์ ปรางขอม ปราสาทพระบรมรูป ปราสาทพระจอม ปราสาทพระไตรปิฎก หอระฆังยอดมงกุฎ ในอดีตเขตสังฆาวาส ห้ามสตรีเพศเดินผ่านเข้าออก บริเวณกุฏิที่พักสงฆ์ และนี่คือประวัติ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ราชวรมหาวิหาร เป็นวัดประจำรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ชื่อสามัญ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ถนนสราญรมย์ แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนครกรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหารธรรมยุตนิกาย วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากร เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นส่วนหนึ่งของโบราณสถานในเขตกรุงเทพมหานคร ส่วนหนึ่งของสารานุกรมพระพุทธศาสนา วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม เป็นวัดที่น่าท่องเที่ยวและเที่ยวชมอีกวัดหนึ่ง ซึ่งมีปูชนียวัตถุ ปูชนียสถานมากมาย เช่นพระวิหารหลวง พระเจดีย์ที่ประกบฉลุลายหินอ่อน ปราสาทพระจอม ปราสาทพระไตรปิฎกปางขอม และพระที่นั่งธรรมาสน์หรือศาลาการประเรียน ที่เป็นธรรมาสน์ยอดมงกุฎ ที่ติดลวดลายฉลุลายหินอ่อนได้สวยงามมากเลย สหายธรรมทุกท่าน เคยไปกราบนมัสการและไปเที่ยวมาหรือยังคะ เที่ยวเมืองไทยไปให้ถึง เพราะว่าเมืองไทยของเรานั้น มีวัดมากมายหลายวัดนะคะ ที่เราไม่เคยได้ไปเที่ยวชม ก็ขอเชิญชวนสหายธรรมทุกท่าน เที่ยวเมืองไทยไปให้ถึง ไปให้ได้นะคะ ไปชมเจดีย์ประสาน รูปทรงลักษณะสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากเลย มีลายฉลุหินอ่อนที่งดงามตระการตา ขอเรียนเชิญสหายธรรมทุกท่านไปเที่ยวชมให้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ สหายธรรมทุกท่านเที่ยวเมืองไทยไปให้ทั่วไปให้ถึงนะคะ ขอให้สหายธรรมทุกท่านมีความสุข มีความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้รู้แจ้งเห็นจริงตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้สหายธรรมทุกท่านมีความสุขนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า และต้องขอกราบขอบพระคุณสหายธรรมทุกท่าน ที่ช่วยกรุณาติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงมาโดยตลอด สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอกราบสวัสดีสหายธรรมและสหายสายอากาศทุกท่านนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ